สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราได้รับของขวัญจะบอกว่าเป็นคุณนกค่ะ คุณนกก็เป็น เอฟ ซี ของหนิงคนหนึ่งที่เป็นคนซื้อตั๋วเครื่องบินพรีเมียมให้หนิงไปญี่ปุ่นนะ วันนี้คุณนกบอกว่ามีของมาให้หนิงก็เลย อุ๊ยเปิดก่อนเลย อันนี้จริงๆแล้วของเนี่ยมาถึงตั้งแต่กลางวันแล้วนะ ประมาณสักตอนเที่ยงแม่นี่โทรตามอยากเห็นอยากเห็นมีแต่คนอยากรู้อยากเห็นกัน กูก็อยากรู้เหมือนกันนะฉันก็เลยรีบมาเลยจ้า อุ้ยหนักอ่ะทุกคนมันหนักมากเลย คุณนกเลยก็ทำเซอร์ไพรส์อยู่เรื่อยเลยอ่ะ อุ้ย คืออะไร แม่ตอนนี้แม่คันมากเลยแม่อยากรู้แม่เปิดดิเปิดดิ เดี๋ยวก่อนแม่ใจเย็นแม่ใจเย็น มาจากศรีสะเกษนะจ๊ะ โอ้ย my god อะไรเอ่ย เป็นคนที่แกะอะไรไม่ค่อยปานีตด้วยแบบ เอาตรงนะเห็นกล่องตอนแรกนึกว่าอะไรรู้ป่ะนึกว่าผลไม้ โอ้ยหนิงไม่ได้เปิดของกล่องของขวัญมานานมากแล้วนะเพราะว่า ไม่มีใครให้ของขวัญมานานละ โอ้ย โอเค อยากรู้เหรอว่าเป็นอะไรอ๋อ
เปิดยากจัง
โหเปิดยากมากเลยอ่ะบอกให้นะ กล่องเปิดยากโอ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ หุย ทุกคน ชาแนล แม่ แม่รู้เปล่าว่าอะไร อะไรอ่ะ โอ้ยมีกระเป๋า
อื
อุ้ยเจี๊ยบ
มกระเป๋า
บาเลนซิก้านี่ เป็นกระเป๋าที่คุณนกเขาคงใช้แล้วแล้วให้เรา อ๋อ ใส่ของชาแนลมาด้วยนี่บาเลนซิก้าค่ะ อุ้ยเจี๊ยบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ต้องมีจดหมายมาแน่นอนอุ้ยนี่ก็อะไรอะ กระเป๋า
อืม
ฮะมีกระเป๋าแม่ลูกด้วยนี่สองใบเจ้า
โอ้
กระเป๋าแม่ลูกสองใบ
โอ้โห
โอ้ยสวยงามมากเลยอ่ะ
ไว้นั้นน่ารัก
เออหุย โอ้โห เอออันนี้เก๋ๆน่ารักดีว่ะอันนี้เป็นกระเป๋าแม่ลูกนะคะ ของยี่ห้ออะไรอ่ะเรามาอ่านไม่ออกเราจะไม่ได้ใส่แว่นน่ะ ชาแอนคริส อ๋อเก๋ไก่มากเลย
อืม
อันนี้ไว้สำหรับไปไหนมาไหนนะ
เออสะพาย
เอออันนี้แม่ลูก อุ้ยมีอีกนี่หนึ่งใบ หุย
โอ้ชาแนล
แม่มีกระเป๋าใบนี้ด้วยอ่ะทุกคน นี
โอ้โ
อ๋
่
ห
อ
นี่โอ้ยคุณนกกล้าให้เราเว้ย อุ้ย
อืม
น่ารักมากเลยอ่ะ อ๋อใบนี้หนิงเคยเห็นคุณนกเขาใช้อยู่ นี่มีกระเป๋าลูกด้วยแม่มีกระเป๋าลูกด้วย
ดู
กระเป๋าแม่ลูก นี่ มีลูกมันด้วยโอ้โห
ไม่มีเงินให้เลย
โอ้ย อุ้ยตาย จะไม่พูดทำไมว่าเอาจากเงินเงินไม่ได้นะพูดแบบนี้ไม่ได้ มีอะไรด้วยนี่ มีอะไรอ่ะ อ๋อรู้ละ คุณนกเขากระเป๋าเนี่ยแกเคยใช้แล้วแกให้หน่อยงงไปนี้เราไม่คิดว่าคุณนกจะกล้าให้เราว่ะทุกคนดูดิ
อืม
ดูดิโอ้ยดูหนังเลยกลิ่นหนังเนี่ย อือหือ กลิ่นหนังเลยว่ะเจี๊ยบ
อืม
กลิ่นหนังแรงมากเลยอ่ะ
เหรอ
อืมมันเป็นกลิ่นหนังแท้ไง
อื
เออ
ม
โอ้คุณนกขอบพระคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆไม่รู้จะขอบคุณยังไง <laughs> คือหนิงได้ใบนี้หนิงโอเคอะไรใบนี้ น่ารักมากเลยอ่ะ เหมือนคุณนกเคยบอกว่าเอากระเป๋าให้เจี๊ยบใบหนึ่ง ไอตัวเนี้ยบาเลนซิก้าเนี่ยเขาพูดตั้งนานแล้วนะผมไม่คิดว่าเขาจะส่งมาไง
อ๋ออ๋อแต่
เออ
เทียบมีด้วยดิ
ก็ใช่ไงของเจี๊ยบใบนั้น
อ๋อขอบคุณนะคะคุณนกขอบคุณมากๆค่ะ
อืม
มั่งคั่งร่ำรวยนะคะสุขภาพแข็งแรง
นั้น อันนั้นจะให้ให้เจี๊ยบ โอ้คุณน้องหนิงดีใจจังเลยอ่ะทุกคน
อื
ทุกคนเราดีใจแล้วได้กระเป๋าใบนี้เรากำลังจะไปเที่ยวญี่ปุ่นอีกทุกคนหนิงจะบอกอะไรให้นะ
ม
คือตอนเนี้ย ดวงแม่งแบบปังมากเลยอ่ะนะเจี๊ยบนะเพราะเราไปไหว้พระกันมาที่บอกว่าอยากปังต้องไปไหว้พระที่วัดระฆังคุณจำคลิปล่าสุดของหนิงได้ไหมหนิงไปไหว้พระวัดระฆังไปกับเจี๊ยบนะแล้วคือแบบช่วงนั้นหนิงแบบเฟลมากๆดวงแบบไม่ดีเลยแบบมันแย่ไปหมดเลยเอาตรงนะทำอะไรก็ไม่สุขโอเคแล้วเฟลมานานละหนิงก็เลยชวนเจี๊ยบไปบอกเฮ้ยเจี๊ยบอยากไปไหว้พระวัดระฆังอ่ะบอกอยากเฮงอยากปังอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปวัดระฆังแล้วเชื่อป่ะหนิงอ่ะเป็นคนที่แบบหนิงอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นเวลาเครื่องบินบินผ่านมาฉันก็บอก
อืม
อ๋อฉันต้องไปญี่ปุ่นแน่ๆเลยฉันต้องไปญี่ปุ่นให้ได้แต่ฉันฉันอยากขึ้นเครื่องบินอ่ะไม่รู้ฉันจะไปไหนแล้วคุณรู้ป่ะหลังจากหนิงไปไหว้พระได้ไม่กี่วัน หนิงได้แฟนคลับซื้อตั๋วเครื่องบินให้ไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยเอ
อืม
อแล้วเนี่ยคุณนกดูเด็ ส่งกระเป๋ามาให้อีก นอกจากนี้ยังมีแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ยังไม่พูดเยอะแล้วกันนะเพราะพูดไปแล้วแม่งเดี๋ยวแบบสลายอีกเอาเป็นว่าเก็บไว้ก่อนโอเค ขอบคุณมากนะคะอุ้ยดูกล่องเด็กเจี๊ยบดูกล่องชาแนลเด็กอุ้ยดีนะเมื่อกี้อุ้ยกล่องดีมากเลยอะกล่องชาแนลอะทุกคนมีถุงด้วยนี่
สวย
เออ อุ้ยดีใจดีใจดีใจ ก็คุณนกขอบพระคุณมากๆนะคะที่ช่วยเหลือหนิงมาตลอดเลยแล้วก็คอย support ให้นู่นนี่นั่นพาไปกินพาไปเที่ยวทุกครั้งเลยหนิงอ่ะเกรงใจนะหนิงก็ไม่รู้ว่า จะตอบแทนคุณนกยังไงดีว่ามันเยอะมากเหลือเกินนะเดี๋ยวรอนิดนึงนะขอให้คุณนกกับเฮียป้อเฮงๆรวยๆให้เจริญรุ่งเรืองทำธุรกิจก็ให้ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นตลอดไปนะคะขอบคุณค่ะ โอเค ไม่จบ ไม่จบ ลูกๆคำคำไม่จบ พลิกซ้ายพลิกขวาดูหน้าดูหลังหมุนซิปหมุนเข้าหมุนออก สะพายซ้ายสะพายขวา
ใส่เสื้อผ้า
ใส่ไปไหน แม่จะใส่ไปไหนสะพายซ้ายสะพายขวาเนี่ย อยากได้เหรอ อยากได้เหรอ แล้วลองทำไมลองไซส์
โยไปใส่อะไร
ฮะ
แล้วไปใส่อะไรอ่ะ
เอาใส่ใส่เงินไงแม่ ใส่เสื้อผ้าใส่เงินใส่อะไร แหมสะพายซ้ายสะพายขวา